ผมก็ รู้สึกยินดีแล้วก็ตื่นเต้นนะครับที่เราจะได้มีโอกาสนะครับมาคุยนะครับกับ รูบี้ใหม่ของเรานะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณปัณวัฒน์คุณอัญพัชญ์เลิศวัฒน์มงคลนะครับคุณไอซ์คุณเล็กนะครับที่ประสบความสำเร็จเป็นรูบี้ใหม่นะครับก็ เก่งมากๆเลยนะครับในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับคุณไอซ์คุณเล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวในฐานะที่เป็น Ruby ใหม่นะครับลองดูที่มือถือนะครับ staff จะติดต่อมานะครับเพราะว่า Ruby ใหม่ของเราในปีนี้นะครับเราก็จะมีเอ่อเป็น New Ruby Family Trip นะครับให้ด้วยนะครับลองดูที่มือถือนะครับ staff ติดต่อมาหรือยังครับ มีไหมครับ ครับก็ ยังไงเนี่ยนะครับผมทุกท่านครับผมว่าผมได้ยินเรื่องของคุณไอซ์คุณเล็กเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะครับคุณไอซ์เนี่ยก็จบมาเนี่ยในสาย คอมพิวเตอร์นะครับคุณเล็กเนี่ยก็มาสายอาหารและสายโภชนาการนะครับทั้งสองท่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ขยันมีความตั้งใจมากๆนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับแต่ว่าคุณไอซ์เนี่ยก็เคยอยู่ใน ลองทำธุรกิจเครือข่ายมาบ้างนะครับในอดีตนู่นตั้งแต่เรียนหนังสือนะครับมานะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยมาพอสมควรนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยนะครับสุดยอดเลยนะครับผมอยากจะดูนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับทำธุรกิจ Legacy และผ่านทริปนะครับ Signature มาหกทริป หกทริปนะครับเริ่มตั้งแต่โอซาก้าพอเอาจริงนี่ผ่านโอซาก้าเลยนะครับแล้วก็โอซาก้าเนี่ยผ่านสองที่แล้วก็แล้วก็มีทีมงานมาด้วยหนึ่ง หนึ่งรหัสนะครับเอเชียครูซเบลเยียมตุรกีผ่านสองที่มาลดีฟผ่านสองที่นาคาผ่านสองที่แล้วก็มีทีมงานไปด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับต้องบอก อาร์ เอ Trip ผ่านห้าทริปโอ้โหสุดยอดเลยนะครับมีผ่านซันโตรินีสองทริปเอ่อสองที่นะครับเซาท์แอฟริการิสคาลตันไอซ์แลนด์แล้วก็อนันตลาเนี่ยก็ผ่านคุณสมบัติแล้วด้วยนะครับโอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยจริงๆแล้วเพิ่งเอ่ออยู่กับ Legacy มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าพอเริ่มเอาจริงเนี่ยผ่านพวกนี้หมดเลยนะครับวันนี้เรามาคุยกับทั้งสองท่านกันนะครับ ผมอยากจะถามคำถามแรกนะครับ
ครับผม
ทั้งสองท่านนะครับก็เป็นคนที่ทำอะไรกันมาหลายอย่างแล้วนะครับเพื่อที่จะเรียกว่า สู้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองท่านทำอะไรกันมาบ้างครับก่อนหน้านี้
เยอะเลยค่ะพี่วัน
ใช่ครับ
คือทำทุกอย่างที่ได้สตังค์อะค่ะ อะไรก็ตามที่ได้เงินทำหมดนะคะ
ขยันครับ <laughs>
เอาง่ายๆคือเริ่มต้นจากอะไรคะ ก็คือเล็กจบสายโภชนาการเนาะ จบมาเนี่ยก็คือไม่ได้ทำงานประจำค่ะ รู้ว่าอย่างหนึ่งเลยว่าการเป็นลูกจ้างอะค่ะ เราก็คือต้องเอาเวลาของเราอะค่ะ เพื่อไปแลกกับเงินเนาะ สู้แทนที่เราเองเนี่ยสามารถทำนะคะ เวลาของเราเนี่ยไปทำเงินดีกว่า มันอาจจะไม่ดูโก้อะค่ะพี่ แต่ว่ารายได้มันใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็เอาง่ายๆคืออะไรก็ตามที่ได้เงิน ร้านอาหารข้าวแกงเนาะก็ทำนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เออพอดีว่าจังหวะตอนนั้นเนาะอยู่ในแวดล้อม คือไม่ได้มีความสามารถอะไรเนาะ แต่รู้อย่างเดียวค่ะว่าอะไรที่ได้ตังค์ ตอนนั้นก็แบบร้านถ่ายรูปก็ทำนู่นนี่นั่นอะไรที่เป็นเงินทำหมด แม้กระทั่งการขายออนไลน์ก็ทำนะคะ ใครบอกว่าอะไรตรงนั้นดี
ใช่
ดูกระแสมาดีเราทำหมดค่ะพี่ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย
จะไปเปิดอืม
มันทำให้เราให้เล็กอะคิดตรงค่ะเล็กกับไอซ์เนี่ยคิดว่าเออในการที่บางครั้งอะคนหลายๆคนที่ขยันอะแต่ทำไมเราเราขยันมากเลย แต่เรายังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเออจนเอาง่ายๆค่ะพอไอซ์เองเนี่ยคือด้วยด้วยจากที่ของคุณไอซ์เองเนี่ยเขาตอนสมัยเรียนเขาเคยทำงานเอ่อทำทำเครือข่ายมาด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่อ่า
อ่าตอนนั้นคือไปเจอกันตอนนั้นนะคะ ไปเจอกันตอนนั้น อ่ะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องถามก่อนว่าในวันนั้นนะคะเรายังไม่ได้เข้าใจคำว่า Network Marketing เลย ไม่เข้าใจนะคะ แต่ด้วยการที่เขาอะได้เข้าไปค้ำวอร์ดเนาะต้องถามก่อนว่าวันนั้นมีวิสัยทัศน์ยังไง
คือเอ่อสิ่งที่สิ่งที่ทำมานะครับก็คือว่าเราก็คือขยันมากๆนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าสิ่งที่เราขยันนั้นมันไม่ค่อยตรงปกที่เราอยากจะได้เท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้เราเองเนี่ยนะครับเออมองหาสิ่งที่มันเอ๊ะจะทำยังไงดีนะครับให้พวกเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือว่ามันตรงปกนะครับตามความฝันที่เราอยากจะทำได้นะครับจนเราเองเนี่ยนะครับก็รู้อยู่ในใจครับระหว่างที่เอ่อที่พี่วันบอกครับว่าตั้งแต่ตอนเรียนละนะครับเราก็เคยได้ยินหูได้ยินคุ้นหูมานะครับว่าธุรกิจเครือข่ายมันสามารถจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะนะครับมีตัวอย่างนะครับชัดเจนนะครับแล้วทุกคนที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายสามารถที่จะแบบเออ
อืม
copy ทำซ้ำซ้ำซ้ำได้โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องบอกว่ามีเงินถุงเงินถังมาลงทุนเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็แบบว่าคิดอยู่ในใจเลยว่าโอเคเฮ้ยเราเนี่ยก็มีโอกาสนะเราเชื่ออยู่ในใจครับแต่เรายังหาไม่เจอแค่นั้นเองนะตอนนั้นนะครับอืม
อืมค่ะ ก็เลยต่ออย่างนี้ให้พี่วันถามก่อนก็ได้ค่ะ
แล้วแล้วสองคนที่มาเจอ Legacy ได้ยังไงเหรอ
เอ่อคือเจอ Legacy ต้องคือเล็กอะไม่ได้เป็นคนเปิดใจเกี่ยวกับ Legacy นะคะ ต้องเป็นไอซ์อะค่ะเขามารู้จัก Legacy ก่อนอ่ะเดี๋ยวต้องให้เขาเล่าให้ฟังว่ามาเจอ Legacy ได้ยังไง
ใช่ช่วงนั้นเองที่เราทำหลายๆอย่างใช่ไหมครับก็จะมีในช่วงของที่ตลาดออนไลน์กำลังบูมมากๆเลยแล้วก็ Legacy เองเนี่ยนะครับก็เปิดในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Hybrid นะครับตอนนั้นนะครับก็จะเป็นตลาดออนไลน์และโชคดีที่ผมเองเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้คุยกับพี่นุกนะครับพี่นุกเองเนี่ยนะครับก็ได้เล่าเรื่องราวนะครับการอัปเดตนะครับก็เฮ้ยตอนนี้เนี่ย Legacy เนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับเราเองเนี่ยก็เลยสนใจนะครับเนื่องจากว่าเราก็มาสายนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เลยกระโดดเข้ามานะครับศึกษานะครับแต่ถึงยังไงก็ตามนะครับช่วงที่กระโดดเข้ามาศึกษาเนี่ยนะครับความ ความเอ่อความที่เราแบบว่าเคยทำเอ่อธุรกิจเครือข่ายมาในอดีตเนี่ยนะครับอดีตมันก็ยังตามหลอกหลอนเราอยู่นะครับมันก็เลยบอกว่าเอ๊ะเราจะสำเร็จได้ไหมมันก็มีการกังวลทำมากไม่ทำมากทำให้เราเองเนี่ยนะครับตัดสินใจที่จะสมัครนะครับแต่ว่าเอ่อลงมือทำแบบว่าเอ่อเก้อเก้อเขินเขินนะครับก็คือยังไม่ได้แบบเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับอันนั้นก็จะเป็นช่วงที่เราได้เจอพี่นุ๊กแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบแล้วก็การเรียนรู้นะครับแต่พี่นุ๊กเนี่ยนะครับเขาก็ฝากไว้ในเรื่องของว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไอซ์เนี่ยนะครับมีอะไรนะครับหรือว่าสงสัยนะพี่นุ๊กก็คือมีการติดตามอ่ะเราอ่ะตลอดเวลานะครับให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ในระบบนะครับทำให้ผมเองเนี่ยนะครับก็คือเดินตาม
อืม อืม
tracking ที่พี่นุ๊กวางไว้เลยครับนะครับแล้วเราเองเนี่ยนะครับก็ทำให้มีความเชื่อมากขึ้นนะครับแล้วเราทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับจนถึงจุดที่เราแบบว่าตัดสินใจที่เรียกว่า
ใช่
เมื่อไม่นานมานี้นะครับที่ตัดสินใจสำเร็จเลยแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าอยากจะบอกทุกท่านเลยนะครับว่า บางครั้งเนี่ยเราก็ถ้าใครเป็นผู้สปอนเซอร์คุณไอซ์คุณเล็กเนี่ยต้องบอกว่าโหมีรูบี้เนี่ยอยู่ในองค์กรเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไปสปอนเซอร์ใครแล้วเขาจะต้องมาลุยทำเลยถูกไหมอย่างเอ่อคุณเล็กไอซ์เนี่ยก็จะใช้เวลาอันนึงให้ตกตะกอนนะบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องของจังหวะเวลาชีวิต
ใช่ครับ
แต่มันสำคัญมากเลยใช่ไหมที่เราจะต้อง ติดตามให้ดีในระหว่างนี้ถูกไหมครับก็
ครับ
upline ก็ให้ข้อมูลดีนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะเอ่อถามข้อต่อไปนะครับว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้ทั้งสองเนี่ยประสบความสำเร็จครับ
เอ่ออันนี้นะคะก็ต้องเรียนแจ้งทุกคนนิดนึงแล้วก็พี่วันด้วยนะคะว่าเอ่อเล็กก็สมัครมาห้าปีแล้วแต่กว่าจะตัดสินใจสุดท้ายคือตัดสินใจสำเร็จอะค่ะคือสองปีหลังนี้เองในช่วงสองปีหลังเนี่ยเมื่อเราอะกลับมาตกผลึกตัวเองแต่โชคดีมากๆเลยที่เล็กกับไอซ์อะค่ะพาตัวเองอยู่ในระบบตลอดเวลาเราไม่รู้อะค่ะว่าเราจะโตจากข้าวเม็ดไหนแต่ในในบางครั้งอะเราได้ยิน inspiration จากหลายๆคนเรากลับมาประเมินตัวเองค่ะพี่วันว่าเฮ้ยวันนี้เฮ้ยผลลัพธ์ของพี่รุ่นพี่ของเราอะค่ะเยอะมากๆเลยเรามีอะไรบ้างนะที่เราจะพัฒนาต่อได้บ้างกลับมาประเมินที่ตัวเองค่ะแล้วมองนะคะตัวเองลงไปภายใต้องค์กรเลยค่ะว่าวันนี้เราอยากจะเป็น upline แบบไหนเราอยากจะเป็นโค้ชที่เดินเพื่อให้คนภายใต้องค์กรเราอะได้รับแบบไหนในวันนั้นนะคะเป็นจุดตัดสินใจเลยก็คือในวันเอ่อวันนั้นได้จังมีจังหวะนะคะได้คุยกับโค้ชท่านหนึ่งนะคะต้องขอบคุณนะตรงนี้เลยนะคะต้องขอบคุณพี่ล่ำรัฐนนท์ธนดลทิติวัฒน์นะคะซึ่งเป็นโค้ชที่มาบอกนะคะคือมาสะกิดบอกเลยต้องขอบคุณท่านจริงๆท่านจะมาสะกิดบอกว่าวันนี้ทั้งคู่อ่ะเรามีความสามารถแต่บางครั้งเราอาจจะไม่มองมองไม่เห็นคิ้วตัวเองถ้าเกิดเราไม่ได้มองกระจกนะคะ
อืม
นั่นหมายความว่าเขามาบอกว่าเฮ้ยคิ้วข้างนี้เราเป็นแบบนู้นแบบนี้แล้วเขาค่อยๆเจียระไนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากรู้จักกับพี่เขานะคะอ่าในช่วงประมาณต้นปีก่อนที่จะเจอโควิดด้วยเนาะอ่าก็ในช่วงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเล็กตัดใจไปงานงานนึงแล้วก็ได้คุยกับเขานะคะในเดือนสิงหาคมในวันที่สามและวันที่สี่สิงหาคมในปีหกเอ่อปีที่แล้วเนาะห หกสาม จากวันนั้นนะคะ ในเดือนสิงหาคมมาเลยตัดสินใจเป็น Ruby ในเดือนนั้น และหลังจากนั้นนะคะ เชื่อไหมว่าโควิดมันรุนแรงมากๆ จนเราก็ตั้งหลักไม่อยู่เหมือนกันค่ะพี่วัน แต่พอในช่วงที่โควิดเกิดขึ้นเรากลับมาประเมินตัวเองค่ะว่าแล้วยังไงต่อดีนะ เราต้องก้าวไปให้ถึงสุดถึงปลายทางของเรา เพื่อเป็นแบบอย่างให้ทีมงาน ปรับตัวหมดเลยค่ะพี่ คือปรับทุกอย่างที่มันสามารถตอบโจทย์ได้ค่ะพี่ ค่ะก็เลยจนเป็นวันนี้นะคะ
อืม
ปรับตัวทุกอย่างจนเราสามารถที่จะมาทำคุณสมบัติจนครบคิววันนี้ค่ะ
สำคัญมากเลยนะ ถ้าพี่จับประเด็นได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยเอ่อก็คือการที่เราเข้างานถูกไหมเอ่อทุกท่านครับลองนึกภาพนะครับว่าถ้าคุณไอซ์คุณเล็กเนี่ยไม่ได้เข้างานนั้นอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
การเข้างานนั้นน่ะจะเปลี่ยนความคิดนะครับแล้ววันนั้นตัดสินใจเป็นรูบี้จริงๆงานนี้สำคัญมากเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ อ่าสุดท้ายนะครับจะอยากจะถามนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยมีเป้าหมายยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เป้าหมายนะคะ ปีนี้นะคะก็อยากจะเป็นหนึ่งคนนะคะที่เอ่อเป็นผลลัพธ์นะคะของบริษัท Legacy นะคะ ก็จะเป็นสายลมใต้ปีกให้ทุกๆคนนะคะ ปีนี้ตั้งใจค่ะ Diamond Director แน่นอนค่ะพี่วัน
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากนะครับก็ขออวยพรให้ทั้งสองท่านนะครับประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้แล้วก็เกินจากนั้นไปเต็มที่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เอ่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างธุรกิจสร้างตำนานกับ Legacy กับพวกเรานะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ